ตำนานเช้านี้ เรื่อง เสียงกลองจากถ้ำผามออีแดง พิธีที่ไม่มีใครกล้าทำซ้ำ ทุกคืนวันเพ็ญเสียงกลองจะดังขึ้นจากในถ้ำแห่งหนึ่ง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในนั้นเลย เสียงนั้นหนักแน่น ราวกับหัวใจของแผ่นดินกำลังเต้นอยู่ใต้ผา แต่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนตี หรือมันอาจไม่ใช่คนตั้งแต่แรก คืนนี้คือคืนเดือนเพ็ญและเสียงนั้นกลับมาดังอีกครั้ง ผามออีแดง หน้าผาสูงริมชายแดนไทยกัมพูชา จังหวัดศรีสะเกษที่นี่คือสถานที่ซึ่งคนโบราณเรียกว่า ประตูระหว่างสองโลก บนหน้าผานี้มีกลุ่มหินประหลาดสามก้อน ที่เมื่อตีจะเกิดเสียงดังกังวานราวกลองศักดิ์สิทธิ์ หินกลองเหล่านี้ถูกใช้ในพิธีขอมโบราณ เพื่อเชื่อมโลกมนุษย์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใต้ผืนดิน และตำนานบอกไว้ว่า เสียงกลองจะดังขึ้นเอง เมื่อพญานาคขยับตัวจากบาดาล ในอดีตกว่า100 ปีก่อน มีพิธีหนึ่งที่จัดขึ้นบนผามออีแดง พิธีที่ชื่อว่า กลองสามเสียง หัวหน้าพิธีต้องตีหินกลองทั้งสามลูกพร้อมกันในคืนเดือนเพ็ญเชื่อว่าเสียงนั้นจะเปิดประตูบาดาล เพื่อให้พญานาคขึ้นมารับเครื่องบูชา แต่มีข้อห้ามว่าเลือดมนุษย์ห้ามแตะต้องกลองโดยเด็ดขาด คืนนั้นหัวหน้าพิธีทำผิดเงื่อนไข เขาหยดเลือดของตนลงบนหินเพื่อขอพรอมตะ ทันใดนั้นเสียงกลองดังสะท้านทั้งผา ลมแรงเหมือนพายุ ฟ้าร้องกลางคืนเดือนเพ็ญเช้าวันต่อมา ไม่มีใครเหลืออยู่ในถ้ำอีกเลย เหลือเพียงกลองหินสามลูก และรอยเลือดที่ฝังอยู่ในร่องหิน กว่า100 ปีต่อมา กลุ่มนักเดินทางที่มาค้างคืนใกล้หน้าผา ได้ยินเสียง กลอง ดังขึ้นจากถ้ำตอนเที่ยงคืน พวกเขาบันทึกเสียงไว้ และคลิปนั้นถูกแชร์ไปทั่วศรีสะเกษนักวิจัยส่งเสียงไปวิเคราะห์ ผลลัพธ์ชัดเจน มันไม่ใช่เสียงสัตว์ ไม่ใช่เสียงสะท้อน แต่เป็นเสียงของวัตถุแข็งถูกตีก้องจริง ๆ และที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ ทุกครั้งที่มีเสียงกลองเกิดขึ้น มันจะตรงกับคืนวันเพ็ญทุกครั้ง ไม่มีพลาดเลยสักครั้งเดียว บางคนเชื่อว่า เสียงนั้นคือคำสาป วิญญาณของผู้ประกอบพิธีที่ยังคงตีกลอง เพื่อรอใครสักคนมาทำพิธีต่อให้จบ แต่บางคนกลับเชื่อว่า มันคือเสียงเรียกของพญานาคผู้ถูกขังใต้ผาที่ยังรอให้มีใครมาปลดปล่อยจากพันธนาการเก่า เสียงกลองที่เราฟังวันนี้อาจไม่ใช่แค่เสียงจากหิน แต่มันคือเสียงจากอดีตที่ยังไม่ยอมจางหาย คืนนี้หากคุณยืนอยู่ที่ผามออีแดง มองพระจันทร์เต็มดวงที่ลอยอยู่เหนือแนวผา แล้วได้ยินเสียงกลองดังขึ้นจากในถ้ำ คุณจะกล้าตีกลองลูกที่สามเพื่อปลุกสิ่งที่หลับไหลอยู่ใต้ผา หรือจะรีบหันหลังกลับก่อนเสียงนั้นจะดังขึ้นอีกครั้ง ตำนานบางเรื่องอาจไม่ต้องการให้ใครพิสูจน์ ผามออีแดงยังคงเงียบจนกว่าจะถึงคืนเดือนเพ็ญหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้คุณพลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ